เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
ได้
ไม่ไม่เป็นดาราแล้วไม่ต้องถือมาเองถือให้เออ
เลิศเนาะ
เออ เฟมัส
ไม่มันมืดจริงๆนะในห้องนั้น มันมืดเลย นั่นแหละ
นอนเลยเขานอนแล้ว
ที่หนูคิด ไม่ถึงเขาโทรมาตาม เนี่ยแฟนคลับซื้อซูชิมาให้กิน
เออ เออ
คว้าก็หยิบได้ก็ใส่มา
อ่า
ไม่มันอยู่พันนี้นะตอนตอนไส้อัน
แล้วเห็นแต่ของกินจริงๆของฟรีกินหมดเลย
ไม่เห็นนะ มีพี่ได้เห็น แล้วพี่เห็นได้ไงอ่ะ
ก็บอกไง
ก็นี่ไงแท็กกันเอามันเออ
โอ๊ย
เออ นี่ฉันคือนักข่าว
เออเอาสิ
นักข่าวก็หูตาสับปะรดจ้า
อ่ะเอาสิเอาสิเอาสิ
เออ
อะไร
อ่ะพร้อมนะ อ่ะพูดถึงรอบห้องดำหน่อยค่ะ
รอบห้องดำของหนูก็วันนี้ก็เป็นธรรมชาติสุดๆแล้วค่ะ
อ่า
ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะกังวลว่าบอส บอสณวัฒน์เขาจะกับพี่อิงฟ้าจะถามอะไรเยอะหรือเปล่าด้วยความที่ว่าเราไม่เก่งในการตอบคำถาม
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยก็ชิวๆนะเข้าไปก็เขาตอบอะไรเขาก็ถามอะไรไม่เยอะค่ะก็ตอบตามความเขาเรียกว่าเอ่อตามความจริงที่เราคิดแล้วเราก็ตอบ
เออ อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะก็โอเคค่ะ
อืมแต่วันนี้พี่ณวัฒน์กับอิงฟ้าก็ชมว่าเราไปเปลี่ยนสีผมมา
ค่ะก็
สวย
ก็ด้วยความที่ว่าเขาแนะนำด้วยเพราะผู้ใหญ่เขาเห็นนะเขารู้แหละว่าอะไรมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเอาจริงๆแล้วอะแอบร้องไห้เพราะว่าชอบผมสีทองมากแต่ทีเนี้ย
อืม อืม
ถ้ามันไม่เหมาะสมมันไม่มันไม่เหมาะกับแกรนก็เปลี่ยน
อืมเออ
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองใหม่อะไรเนี้ย
อ่า
ก็งงมากร้องไห้เมื่อคืนแล้วตื่นขึ้นมาร้องไห้ทำไมอ่ะแล้วทีนี้ก็ขย่มหน้าขย่มผมเหมือนเดิมตื่นขึ้นลงขึ้นมาก็แต่งหน้าถ่ายรูปสวยเหมือนเดิมงงมากไม่รู้จะร้องไห้ทำไม
เออ
แล้วออยก็แบบเออจะร้องไห้แต่ไม่แต่
มึงไปแต่มาอยู่กับกูวะ
มึง เออ
เราก็โอ้พี่แหละเห็นพี่ร้อง ไม่เป็นไรมันสวยแล้ว
ไร้สาระมากงอนงอน
เออ
มึงอย่ามาอยู่กับกู
แบบเขาเรียกว่าน้อยใจ ใช
ไม่เขา
คืออันนี้อันนี้
่
โทร
เป็นครั้งแรกเลยปะที่เราทำผมสีเข้มขนาดนี้
เออไม่ค่ะปกติเป็นสีดำอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเอ่อเราไปทำสีทองแล้วเราชอบมาก
อ่า อ่า
ชอบแบบใช่ชอบแบบชอบมากแต่ทีนี้มันไม่เข้ากับลุคนางงามเพราะมันสว่างไปเราก็ต้องเชื่อผู้ใหญ่ว่าเออสีนี้มันสวยก็สวยขึ้นกล้องก็โอเคค่ะ
อ่า อ่าแล้วยังไงสวยจริงปะ
สวยมาก ตอนแรกหนูว่าหนูสวยคนเดียวละ ผมดำ
เอออะดิ
ดันมาทำผมสีเดียวกับเรา
อะดิแล้วหน้าโคตรเหมือนอ่ะอ่ะ
ไม่เหมือนสวยกว่าค่ะ
เอาดีๆดี
อะดีๆสวยกว่า
พี่ณวัฒน์ยังบอกเลยว่าถ้าที่เต็มจะให้ใครก็ต้องฉันอยู่แล้วไหมอ่ะอ่า
ใครถามคำถามนั้น
เขาถามฉัน
คำถามนั้นเหรอ
เออ
ก็ถามว่าถ้าสมมติว่าออยกับสูแล้วถ้าพื้นที่มันเต็มแล้วเธอจะให้ใครอ่ะก็ต้องเป็นหนูอยู่แล้วอ่าใช
เออฉันได้ยินอันนี้ฉันเห็นฉันดูฉันดู
ดูอ่ยู่ แต่ว่าเขาพูดมาคำนึงนี่ก็นั่งดูพอออกจากห้องอ่ะ
เออ เออ
ก็เอามือถือมา
อย่าร้องไห้นะ โอ
เออ
้
ถึงเขาก็บอกว่าเนี่ย อยากให้ทำคอนเทนต์กับหนูเยอะๆถึงถึงถึงเขาก็พูดออกมาว่าก็ก็จริง
เอา นึกว่าจะพูดเรื่องให้ซื้อ
ถ้าเกิดไม่มีหนูอ่ะก็ไม่มีเขาหรอก หนูบอกว่าไม่เกี่ยวกับหนูเลย หนูบอกว่าไม่ไม่แต่หนูอะร้องนะหนูก็ซึ้งใจเนาะ
อย่าร้องนี้
แต่เอาจริงๆไหมเธอเธอได้ดู
ตลอด
TikTok นางปะนี่ฉันดู TikTok นางตลอดนะ ทุกครั้งเวลานางไลฟ์ TikTok นางจะพูดถึงเธอ
แปะ
ฝากตลอด
แปะลิงก์ให้ตลอด
ทุกครั้งอย่างเมื่อกี้จะรอสัมภาษณ์นางบอกว่าไม่เอารอออยก่อน
นี่
อืม
จริง
จริง
แต่ไปสัมภาษณ์ช่องอื่นคน
แต่ไปทำคน
อ่
เดียวนะ
เดียว
า
เออ
งงอยู่ ชอบสุด
ไม่ ก็เฟมัสช่องเนี้ยอ่า
อ่า
ๆ อ๋อโอ๊ย
ช่องนี้ก็ไม่หมายถึงว่าเฟมัสก็คือช่องเนี้ยเขาเป็นคนติดตามเราสองคนและเขา
ใช
เออ
ต้องการที่จะสัมภาษณ์เราสองคนแ
่ ใช
เออ
ต่ว่าช่องอื่นอ่ะเขาเรียกฉันคนเดียว
่
เออ
อ่ะเออ
คือยังไง
แล้วเขาถามแล้วว่าออยจะมาไหมหนูบอกว่าออยไม่สบายทีเนี้ยออยก็นั่งสัมภาษณ์ตรงนู้นเพราะว่าตรงเนี้ยเขาสัมภาษณ์นานมากหนูก็เลยนั่งสัมภาษณ์กับเขาไปก่อนแล้วก็มาสัมภาษณ์ที่นี่เพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะ
เออ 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 อืม
เอาจริงๆแล้วเราเราดังแต่เราไม่ได้หยิงหรอกเราสัมภาษณ์ทุกสื่อแหละเออ
ยิง เอาดีๆเริ่มยิง
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่
เพราะในความเป็นดารา
ไม่ไม่เราไม่ได้หยิงเราไม่หยิงเราต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวคุณเข้าใจผิดไงเอ
ดังแล้ว อ่า เอออ่ะทีนี้ได้ไปไลฟ์สดคู่กัน
อ
สาเหตุที่ไม่สบายนี่เป็นเพราะเพื่อนมาร์กหน้าเลยหรือเปล่า มาร์กหน้าที่ไลฟ์สดเลยหรือเปล่า
คือหนู <coughs> หนูไม่หายสักทีอะหนูว่า
เออ
มันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรมันไอไม่หยุดเลยอะแล้วมัน
เออ
วันนี้ปวดหัวมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราจ้องไฟนานๆอะไรเงี้ยแล้วตาล้าขึ้นสมองก็เลยปวดหัวที่จริงหลับไปแล้วแล้วก็แบบลืมว่าเขาชวนเรามากินซูชิ
อืม เออ
แต่ว่าไม่
ใช
ใช่ไม่ได้คิด่ถึงเพื่อนไม่ได้อะไรนะเราเล่นคิดถึง
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อ่ะแล้วในไลฟ์สดถามนิดนึงทำไมเราอยู่ดีแบบว่าเราโชว์ skill กันแบบเออมาร์กหน้ากันกลางไลฟ์เลย
ไม่หนูว่าเราเริ่มไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรเล่นแล้ว
เอาเอาจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วทีเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบเออเขาเรียกว่าไง
ผลิตภัณฑ์น้อย
ผลิตภัณฑ์สองตัว
มีแค่สองสองตัว
แล้วทีเนี้ยเอาผลิตภัณฑ์เขาดีมากคือเอาจริงๆไหมมันดีจริงๆจนแบบเราคิดว่าเราจะ
เออ
present ยังไงให้มันออกมาดีที่สุดเพราะมันเป็นงานแรกของเราด้วยแล้วพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าขายให้ดีนะถ้าเธอขายดีครั้ง
เออ
แล้วมานั่งกำกับเลย
หน้า ครั้งเออครั้งหน้าต่อไปนะ
เราก็เก่งแล้ว
ครั้งหน้าต่อไปบอกว่าถ้าได้ถ้าขายดีครั้งหน้าต่อไปก็จะเอามาอีกอะไรเนี้ยค่ะ
เออ
ก็ข้างหน้าไม่น่าได้
เอาจริงๆแล้ว เขาก็เอ็นดูเราอะแหละเขาอยากให้เราอะโช่ว์ศักยภาพว่าเราอะขายของได้ไหมแต่วันนี้ก็ติดเล่นไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีคอมเมนต์แย่ๆค่ะก็
ใช เออ
อ่า
ครั้งต่อไปก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะพี่ๆเพราะว่าหนูก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกด้วย
อืม
ใช่
อาจ
อืม
ค่ะ
จะมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่โอเคหรือว่าอาจจะเล่นไปใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ตั้งใจมาก
อืม
ด้วยด้วยความที่ว่าเอ่อสี่คนแล้วนี้มันแย่งกันพูดด้วย
อืม เออ
ใช่
และด้วยแบบความที่แบบว่าจังหวะที่แบบเอ่อไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยแบบเอ่อไม่เป็นไรค่อยเอาใหม่แต่ว่าพี่ไอดี้กับพี่อะไรนะคะ
บางทีเราเงียบอ่ะ อืม พี่กี้
พี่กี้ก็น่ารักมากๆเจ้าของแบรนด์น่ารักมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณโอกาสจากพี่ณวัฒน์มากๆนะคะที่ให้พวกหนู
เจ้าของแบรนด์ใช่ค่ะเขา ใช่ค่ะแล้วก็พี่กี้ด้วยพี่กี้เป็นคนซื้อ
ใช่ขอบคุณนะพี่กี้ขอบคุณพี่กี้
เออเออ
ใช่ค่ะขอบคุณลูกค้านะคะเขาเขาคือแบบเห็นเราจากคลิปมาร์กหน้าแล้วเขาชอบเขาก็
มากๆเลย ใช่
อืม
คาดหวังว่ามันจะตลกแบบนั้น แต่ว่าพอถึงจริงๆอ่ะถึงตอนไลฟ์จริงๆอ่ะมันมันหมายมันเหมือนกับเออเราขายของอ่ะ
<laughs>
เราไม่กล้าเล่น เรากลายเป็นว่าเราไม่กล้า
เราตื่นเต้นใช่
เรา
เราตื่น
ไหม
ใช่มันกดดันไม่กดดันได้ไงบอสนั่งอยู่เงี้ย
เต้นอืม ใช่
เราเราตื่นเต้นนะพูดจริงๆแล้วตื่นเต้นพี่ไม่ตื่นเต้นไหมมันเก่งอ่ะ
จริงเอาจริงๆแล้วเอาจริงๆบอสก็บอกว่าเออเล่นได้แต่ทีเนี้ยเราต้องกลับมาจุดขายก็คือขายของให้
ใช่
อ่
ได้
ใ
า
ด้วยก็เหมือนกับว่าเออเล่นไปเพื่อเอ้ยทุกคนอย่าลืมจิ้มตะกร้านะก็คือเขาเป็นห่วงเรื่องการขายของด้วยเพราะว่า
ช่ ใช่เขากลัวขายของให้
อืม
ลูกค้าเขาจ้างเราใช่ค่ะเราก็ต้องขายของให้เขาได้ด้วยแต่วันนี้ไม่รู้ขายได้หรือเปล่าแต่ก็ดีใจมากๆค่ะที่เขาจ้างเราแค่นั้นเอง
ลูกค้าไม่ได้ ใช่ ใช่ แล้วก็บางทีแบบอยู่กันสี่คนอาจจะเห็นคนใดคนหนึ่งเงียบอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าขายของอย่างเดียวแต่คนเยอะเกิน
เออ อืม
คือแบบมันมีสี่คนนะบางทีเราอาจจะแบบ
ใช่แย่งกันพูดใช่พูด
แย่งพูดไม่ได้นะคะเพราะถ้าเกิดพูดสักสองคนเนี่ยมันมันจะสวนแล้วกลายเป็น
ขัดจังหวะนิดนึงอืม
อืม
ว่าเราอาจจะนั่งเงียบบ่อยๆ เพราะว่าเราเห็นพี่รุ่นพี่พูดเราไม่กล้าพูดสวน
แต่พี่ไอดี้เก่งเนาะ
พี่ที่ขายของเก่งมากอ่า
ขายของเก่งเพราะว่าเขาผ่านมาเยอะแล้วด้วยแล้วขายของเก่งแล้วจริงๆแล้วเอาจริงๆอะก็ฝากผลิตภัณฑ์นะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยก็คือแบบดีมากด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกไงมันเด็กบ้านนอกอะเขาถามว่ากลิ่นคล้ายอะไรกลิ่นคล้ายน้ำมันมวยจบเลยค่ะงานนี้ปล่อย
เข้าใจเลยว่าทำไม ใช่ค่ะ สกีล่าค่ะ
จริง
นะปล่อยมวยเลย
จริง เอาจริงกำลังกำลังคนกำลังจะกดซื้อเลยนะพอบอกว่า
ใช่
น้ำมันมัว
กลิ่นคล้ายน้ำมันมวย
มันมีจะมีแบบความแบบเป็นสมุนไพร
สมุนไพร
เออ
มันเรียก
herb herb ร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบมีน้ำแล้วหนูอะเป็นคนที่ชอบแบบอะไรแบบนี้มากแล้วแบบเป็นมันรู้สึกแบบกินน้ำมันมวยแล้วอยู่กับเราตลอดเนี่ย
ฉันนั่งดูอะไรฉันขำเลยรู้ป่ะ
มันเย็น มันไม่ได้กลิ่นน้ำมันมวยแต่มันเขาเรียกว่าอะไรมันคล้ายๆด้วยความ ที่ว่า
herb herb สมุนไพรกลิ่นใบไม้
ด้วยความที่ว่าเรา
เออคือ
ใช่สมุนไพรแค่พอจบ
คือถ้าจะบอกว่าเออกลิ่นมันเป็นแบบสมุนไพรเออกำลังฟังจะดูดีแล้วนะกลิ่นเหมือนน้ำมันมวยตำนานแล้ว
น้ำมวย ใช่
หนึ่งนี่ดูไลฟ์อยู่แบบอืม
เอาจริงๆอ่ะเราไม่ได้บูลลี่ผลิตภัณฑ์แต่มันคือเรื่องจริงแต่เราชอบส่วนตัวเรา
เออ
หอมนะคะ
ชอบแล้ว
กลิ่นมัน herb
ของกลิ่นหอ
แล้ว
ใช่ไหม
มมาก
เราหาเราคือคำนี้เด็กบ้านนอกไม่รู้จะพูดคำคำศัพท์ว่ายังไงอ่ะให้มันให้มันคิดว่าเออผลิตภัณฑ์เนี้ยก็คืออีกสิ่งหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าเออหนูอ่ะพอพอดมเสร็จปุ๊บเออมันคล้ายน้ำมันมวย
เออ เออ อืม
จริงๆอ่ะมันเหมือนมากแต่ว่ามันไม่ได้ออกกลิ่นแรงแต่มันหอมหอมละมุนละมุนแล้วมันเย็นมือมากคือรู้สึกว่าได้มาก็ต้องใช้โอเคอันนี้อวดผลิตภัณฑ์จริง
เออ เออก็ถือว่าอันนี้เป็นบทเรียนเดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงพัฒนา
ใช
ใช่ค่ะ
ก็คือยังไงพี่ฟ้าก็ยังเรียกจ้าง
่
ใช่ใช่
ได้
จ้างได้
ค่ะ
เออจ้างแพ็คคู่จ้างเดี่ยว
ค่ะเนาะ
จ้างได้ตลอด
ก็ได้
จ้างเดี่ยวก็ได
เลยนะคะ แต่ว่าถ้าจ้างตอนนี้ก็ต้องผ่านกองแต่ถ้าจ้างจบกองไปถ้าไม่ติดจะ
้
top เจ็ดสิบเจ็ดเราก็รับงานเต็มๆค่ะพี่ณวัฒน์อ่าเอาดิเอาดิเอา
เออ
เอา top เท่าไหร่
ดิเอาดิเอาดิ
top เท่าไหร่
เอาดินะ
จะ top เท่าไหร่
เอาถ้าสมมุติว่าเราไม่ติดก็อาจจะมีคนเอ็นดูหรือว่าจ้างงานเราก็ได้
ก็เอาจริงมีคนทัก อันนี้อันนี้พูดได้นะ แต่เราไม่ได้รับงานนะคะ
อ่า
มีคนทักติดต่อหนูมาสองงานแล้วให้ไลฟ์คู่กับพี่สุแต่หนูบอกว่า
อ่า อืม
อืม
ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในสัญญากองถ้าจะจ้างก็ต้องจ้างผ่านกอง
ใช่
เอาจริงๆหลังจากเนี้ยเราสองคนจะมีการทำคอนเทนต์คู่กันไหมเพราะอย่างที่วันนี้แนะนำพี่ฟ้าแนะนำก็บอกมีการบอกว่าเราสองคนอ่ะคือมันเข้าขากันมากคือหลังจากจบไปแล้วอะถ้าน่าทำคอนเทนต์คู่กัน
เออ หนูอยากทำละครสั้นนะ
เออเห็นอยู่มีอยู่มีมีมีเห็นเห็น่บังคับเพื่อนเล่นอยู่
อืม นี่ใช คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ
หนูอะเล่นละครสั้นมาก่อนพวกละครคุณธรรมอ่ะ
เออ
แต่บางทีถ้านั่งนั่งนึกนึกบทไม่ออกหรอก
เออ เออ
เออ
แต่เคยเล่นมาก่อนแต่ชอบรายได้ดีนะคะ
เออ
จริงเอาไหม
เล่นเล่นก็เห็นบังคับเพื่อนเล่นอยู่
อืมเออเออเออได้
สองคนเหมือนเลิกลักกัน
ได้ไม่ซีเรียสเลย คือเออคือคือหนูอะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องอะไรถ้าสมมติว่าเขาเสนออะไรมาเราก็พร้อมที่จะทำเหมือนกันเพราะ
เออ
อ่า
ว่าก็ต่างคนต่าง support เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งนานตั้งแต่ไม่มีแสงเลยตั้งแต่ที่ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีกระแสทั้งสองคนเนี่ย
อ่า เออ
อันนี้ก็ไม่มีกระแสตรังอันนี้ก็ไม่มีกระแสหนูก็ไม่มีกระแสอะไรเลยแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีแสงแล้วไงต่างคนก็ต่างเริ่มคาดหวังแล้วแต่ก็บอกกับตัวเองกับออยกับหนูอะสองคนว่าใครเข้าก็ได้
อืม
top ยี่สิบฉันก็ภูมิใจแล้วอันนี้คือเรื่องจริงที่เราบอกกันเพราะว่าต่างคนต่างมีงาน
อืม อืม เอาเอาจริงๆเราประทับใจอะไรในออยถึงได้แบบมาสนิทกันขนาดเนี้ย
เออด้วยความที่ว่า
เออเจอกันแล้วประทับใจกันยังไงงง
เจอ คือจริงๆอ่ะ หนูอ่ะ เชียร์เขาไงตั้งแต่กรุงเทพไปรุ่นพี่อิงฟ้าเพราะเขาน่ารักก็เห็นว่าเออนี่มันก็สวยนะสายฝอดีอะไรเนี้ย
อ่า อ่า เออแต่น้อยกว่าเราใช่ปะ
ก็เป็น ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่นั้นมาเลย เป็นเพื่อนมาตั้งตลอดเลยแล้วก็มาจนมาชุมพรก็ไปเชียร์เขาเพราะหนูได้มงนครศรีแล้วไง
อ่า
อ่า
แล้วได้มงเสร็จปุ๊บก็เออได้ออยแล้วก็ก็เจอแล้วก็เฉยเฉยอ่ะอ่
เดินมา
อ่า
า
แหมตอนเจอตอนเจอหนูทักว่าอะไรรู้ไหมที่ชุมพรอืมหน้าเหมือนใส่ฟิลเตอร์ไอ
เออ
ไออะไรนะ fake แอปเออหน้าเหมือนคนใส่ fake แอปตลอดเวลานะแต่ตอนนั้นยังไม่สนิทนะ
เป็นแอปเออ
เออเออแต่แต่
ไม่สนิทไม่สนิท
แต่ทัก
ดังทั้งอย่างนี้เลย
แต่ทักอะไรอย่างงี้
แต่ทัก แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่สิบเจ็ด
วันที่อ่า
อ่าการเมืองไง
การเมือง
อ่า
แล้วก็ทีนี้อ่ะ
ใช่ที่เขาอัดคลิปอ่ะ
มันก็นั่งใส่ชุดสีฟ้าปะไม่รู้ชุดสีอะไรแล้วเดินออกมาข้างนอกนั่งกินข้าวคนเดียวแล้วหนูก็บ้าเหมือนกันแล้วก็เดินเอ่อถือข้าวคนเดียวคือเราชอบอะไรที่แบบข้างนอกข้างนอก
อืมอืม
แล้วแล้วมันก็ถามว่าพี่สู้มานั่งทำไรหนูบอกว่านั่งกินข้าวสิก็ตั้งแต่นั้นก็คุยกันตลอดแล้วก็ทักทักตลอดแล้วก็เข้ากองก็อยู่ด้วยกันสองคนงงมากก็ไปไหนมาไหนก็เอาจริงๆอ่ะหนูไม่สนิทกับใครหนูบอกเลยว่าเวลาใครถามหนูว่าหนูสนิทกับใครอยากอยู่กับใครหนูหนูไม่บอกเพราะว่าทุกคนคือเพื่อนหมดเลยด้วยความที่
เออ ใช่
อืม
ว่าเราเป็นนักกีฬาเรามีน้ำใจนักกีฬาไงเราเอาตรงนั้นมาใช้เพราะทีเนี้ยเรารู้ปัญหาต่างๆว่าการที่เราจะอยู่กับกลุ่มคนกลุ่มนึงอ่ะมันต้องทำนิสัยยังไงเราต้องอยู่กับคนยังไงให้มันเข้ากับให้ให้มันให้มันจูนและมันเข้ากับคนอื่นได้อะไรเนี้ยก็ใช้ความเป็นเพื่อนมากกว่า
อืม อืม
ใช่
อันนี้ก็กับออยก็ไม่เคยที่จะเล่าความลับหรือว่าไม่เคยที่จะเล่าเรื่องคนอื่นให้ฟังเวลามันจะพูดอะไรหนูบอกเลยหยุดไม่ฟังพูดเรื่องวันกองเพราะเหลือเวลาเจ็ดวันแล้วเอาเวลาตรงเนี้ยมาคุยเรื่องปัญหาในกองดีกว่าแบบ
อืม อืม เออ
ไม่สนุกสนานเอ
ชุดชุดเลย
อ
เออแล้วเราประทับใจอะไรในเพื่อนเรา
รัก
มึงตอบไปตรงคำถามเขาถาม
อันนี้เล่าก่อน
เออ
เอาเล่าก่อน
เออ
อันนี้ก็คือรัก
โอเคเออรัก
เออ
ก็เอาตรงเลยว่า
แต่ไม่สนิทนะ
เอาตรงว่าไม่สนิทแต่รักรักตรงที่ว่าออยเป็นคนที่สอนง่าย
รักแต่เออไม่สนิทแต่รัก
เออ
เวลาหนูพูดอะไรไปก็คือฟังเพราะเราเป็นพี่มันอะไรแบบนี้ค่ะอะไรที่ไม่ดีก็มันก็สอนหนูหนูก็สอนมันด้วยความที่ว่ามันเป็นคนที่นิสัยน่ารัก
เออ เออ อืม
จริงๆนะนิสัยน่ารักนะถึงอยู่แบบเนี้ย
เออ
มันน่ารักเอาแค่นี้แค่นี้คือน่ารักน่ารักจริง
ถึงอยู่แบบนี้
อ่ะแล้วเราอ่ะประทับใจอะไรตั้งแต่วันแรกก็ทักแล้วว่าหน้าใส่ฟิลเตอร์แล้วอ่ะ
ไม่หนูอะรู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจหนูหนูชอบคนที่ไม่
เออ
fake แล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูอะเจอคน
อืม
fake มาเยอะแล้วหนูหนูเป็นคนไม่
อืม
fake นะถ้าหนูแบบ แต่หนูเป็นคนอาจจะใจร้อนไปนิดนึงถ้าเหมือนหนูแบบไม่ชอบเนี่ยหนูก็จะบอกไม่ไม่ชอบเลย
อืม อืม
อืมอืมอืม
แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีเหมือนถ้าเกิดเราแบบเราไม่พอใจเนี่ยเยซูยืนยิกพันนี้แล้ว
อืม เออ
เออ
ให้ใจเย็นเหมือนเขาเขาเขาสอนเราได้เขาเขาดูแลเราได้แล้วเขาเหมือนพี่สาวหนูลูกคนเดียวหนูอยากมีพี่
เอออ่ะ อืม
หนูก็รู้สึกเหมือนเขาเป็นพี่สาวคนนึงพออยู่
อ๋อ
เออ
ด้วยแล้วมันอุ่นใจก็ดีใจที่มีเขา
เออ
อืม
เออแต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากบอกมากเลยอ่ะฉันดูไลฟ์ TikTok ของเธอแล้วฉันปวดหัวมากเลยกับมุมกล้องอ่ะเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวนอนเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวนอน
กับออยเหรอ <laughs>
ไม่ใช่ไลฟ์หนูไง
เอาจริงๆอะมันมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไลฟ์หนูไง
มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะ
โอเค อ่ะไม่อันนี้คือเป็นเกมของเราใช่ปะ
ใช
เป็นเกย์
ออย
่
ให้แฟนคลับของพี่สุภาพรนาคสุวรรณมึนหัวค่ะ
เออ
อืม
จำไว้นะนี่ไลฟ์อยู่
เออจำไว้นะ
ตั้งใจทำให้พวกพี่มึนหัวกันแค่นั้นแหละ
เออ
สรุปก็คืออ๋อออกจากด้อมหมดเลยอ๋ออย่าลืมว่าตอนนี้ด้อมเต็มแล้วอ่า
อ่า
อ้วน อันนี้บอกแล้วอวดเอา
เออ
ตอนนี้ด้อมเต็มไปแล้วหนึ่งด้อมแล้วด้อมใหม่กำลังเปิดแล้วตอน
ดีๆ
เออ
นี้แต่ว่าฝากด้อมน้องด้วยตอนนี้น้องอ่ะก็พันกว่าแล้วจากเท่าไหร่นะ
จากสองร้อย
สองร้อยตอนนี้ก็พันกว่าแล้วแล้ว
อืมเยอะขึ้นมาอยู่
พันกว่าแล้ว
หนูก็
นะ
ส่วนตัวหนูก็คือตัวเอาจริงอ่ะคือหนูกับพี่มีนาด้วยแล้วก็เอ่อกับพี่ๆหลายคนด้วยแล้วช่วงนั้นอ่ะออยก็แบบแยกห้องกับหนูแล้วทีเนี้ยไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยกันแต่ว่าหนูได้ไลฟ์กับพี่มีนาได้ไลฟ์กับพี่ๆหลายคนไงก็ได้
อืม อืม
เอฟ ซี ฐาน เอฟ ซี คนอื่นด้วยอะไรเนี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้ก็ฝากดูแลน้องด้วยนะคะน้องก็แบบ
ฝากด้วยค่ะโหน่ากลัวเหมือนกันนะในกล้องเนาะ
น่ารักมาก ใช่น่ากลัวมากหลอนหลอนมาก
แอบหลอนมากเลยนะ
แล้วไม่เปิดไฟให้ด้วยงงมาก
ใส่เธอ
หลอนมากจริงๆน่ากลัวมาก
ไปหมด
ขอบคุณพี่ๆมากเลยวันนี้ก็น่าจะเหนื่อยแล้ว
เออ
น่ารักเนาะสัม้ภาษณ์หนูตลอดเลยอะขอ้บคุณ
ได ได
จะบอกว่า
หลังจากนี้ถ้าดังแล้วเจอกันถ้าไม่ทักทุบหลังนะ
ฝากทุกพี่เต้ยค่ะ
มีพยานนะ
ฝาก
ไปเถอะเออ
ว่าแต่ชื่ออะไรนะคะ
เอาแรงมาก
อ่
มา
แรงมา
า
แล้ว
กนี่ยังเข้าไปคอมเมนต์อยู่เลยนะเพราะว่ามีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าออยอ่ะเหมือนแบบพูดเลวนะยังเข้าไปตอบใน TikTok อยู่เลย
ใช่หนูเดี๋ยวหนู
แต่แต่อย่าไปซีเรียสนะมันมันมันคือสไตล์เรา
ไม่ไม่ ไม่หนูอะพูด
ค่ะ
จริง
หนูอะพูดเล่นบางทีไม่แต่หนูก่อนหน้านี้หนูก็พูดกับพี่สุแบบเนี้ยว่าแบบบางทีช็อตกันอะแต่ช็อตแกล้งนะ
เออ
ใช
คะ
เออ
บาง่ทีแบบหนูแกล้งช็อตเขา
แต่ตอนนี้ก็
แต่ตอนนี้ไม่ช็อตไม่ช็อตละ
ลดแล้ว ลดแล้ว
จริงแล้ว
ตอนนี้เราเริ่มลดคำพูดที่คำว่าเออ
ตอนนี้ช็อตจริงละ เดี๋ยวหลังไลฟ์จบก่อน
เออ ไม่คำคำพูดที่มันหยาบไม่ไม่หยาบเอาจริงๆ
มันไม่ได้หยาบ
เออมันไม่
เราเล่พูดกับเพื่อน
สำหรับ
อยากเออ
แต่ทีเนี้ยมันออกพอเราเริ่มแบบเฟมัสขึ้นคนจะติดตามมากขึ้น
น้องหอมใส่มาร์ทเออ
เราก็ต้องระวังคำพูดที่จะพูดออกไปเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ชอบอะไรแบบ
เออ
ใช่คน sensitive เยอะเนาะ
นี้ค่ะ ใช่ก็ต้องเป็นดารานิดนึง
เออ
เตรียมพร้อมเนาะ
เตรียมพร้อมแล้ว
แต่บอกเออ
หนูบอกเลยว่าดาตัวแม่ก็สู้หนูไม่ได้ตอนนี้
เออ
เออ แล้วแต่
ยอกยอกยอกกลับมาก่อน
แล้วแต่
อ่ะ อ่ะขอกำลังใจแฟนนางงามหน่อย
มาค่ะ
เอาก่อน
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะเอ่อออยมิสแกรนด์ตรังนะคะแล้วก็ Twitter ออยออยศูนย์แปดเพิ่งสมัครวันนี้
อ่า
เล่นไม่เป็นนะคะสอนด้วย
เมื่อวานเล่นไม่เป็นบอกอยู่
เล่นวันนี้เล่นเป็นแล้วโพสโพส
แฮชแท็กดีกว่าแฮชแท็กมิสแกรนด์ตรังสองพันยี่สิบสามก็จะขึ้นแล้วออยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากติดตามนะคะแอป TikTok ออยออยอีอีนะคะแล้วก็ฝากด้อมด้วยนะคะด้อมถนนสร้างคนเยาวชนสร้างชาติค่ะ
รู้แล้วว่าทำไมคนเข้าน้อย
ใช่
ชื่อมันยาว
ชื่อมันยาวเอออันนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เปลี่ยน
อ่ะแล้วเราอ่ะเรา
ของหนูก็ฝากติดตาม Twitter นะคะ แฮชแท็กมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชสองพันยี่สิบสามแล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี นะคะเอ่อ แซด ยู underscore เอส พี เอ็น สี่สอง นะคะแล้วก็จะแปะด้อมแล้วก็จะแปะลิงก์ TikTok ไว้ให้ค่ะก็ฝาก support หนูสองคนด้วยนะคะพี่ก็เราเดินทางด้วยกันนะก็ไม่อยากให้คนใดคนหนึ่งสูงก็อยากให้ไปพร้อมๆกัน
โอ
เอ้
รัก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 
ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อเอ็นดู
รัก
ไม่แต่หนูอ่ะพอเขาเริ่มไปนั้นนะหนูไม่ค่อยกล้าเข้าไลฟ์เขาเหมือนกันนะหนูแบบ
ทำไมอ่ะทำไม
เออจริงๆแล้วช่วงหลังๆก็จะมีคนถามว่าเออพี่คนนู้นเป็นไงคือหนูหนูจะเป็นคนที่แบบเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนเหมือนกับว่าหนูอะไรกับพอออยอยู่แต่ว่าเขามาถามหาคนอื่นหนูจะแบบเออให้ความแบบว่าเออพี่ๆคะรบกวนว่าอย่าอย่าอย่าถามหาคนอื่นเพราะว่าต้องให้เกียรติคนที่เขาไลฟ์กับหนูด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบเออ sensitive ความรู้สึกมากกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะเออมันมันจริงๆเราไม่เราไม่ควรเก็บความรู้สึกนี้มาใส่ใจหรอกแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นห่วงเพื่อนเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเราเราเพื่อนก็เห็นว่าเราค่อนข้างที่จะแบบมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนางก็เลยกลัว
ใช่ใช่ใช่ เขา famous อะเวลาใครที่แบบเริ่มใครที่รู้จักอะเขาเริ่ม
อ่า
famous ขึ้นหรือว่าดังขึ้นอะหนูจะเอาตัวเอง
อืม ออกมาเออ
leave เออหนูจะเอาตัวเองออกมาตลอดเลยหนูแบบแก้นิสัยตัวเองตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันหนูกลัวแบบหาว่าแบบเราไปเกาะเขาหรือว่าเราไป หาไออยากมีกระแสหรืออยากมีแสงแต่หนูหนูว่าหนูว่าไม่ได้คิดนะแต่คนอะมัน
แต่หนู
คนมันชอบบอกอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอาตัวออกม
เหมือนเราเหมือนเรา
คือหนู
า
เรานะเราน่าจะเสพอะเสพคำพูดคนอื่นเยอะไป
อ๋อเราเสพไง
หนูมองหนูไม่ได้มองไม่นะแต่หนูมองว่าออยเป็นคนที่คิดลบตลอด
อืม
<laughs>
คิดลบหมายถึงว่าชอบคิดอะไรที่มัน
กับตัวเองนะไม่ได้ไม่ได้คิดกับคนอื่นนะ
มันกับตัวเองมันไม่ดีทั้งที่ตัวเองอ่ะอ่าทั้งที่ตัวเองอ่ะต้องมองข้อดีของตัวเองด้วยว่าเออเราอ่ะผ่านมาด้วยกันนะเราเราอ่ะจับมือด้วยกันแล้วแล้วแล้วเราทำมาด้วยกันอะไรแบบเนี้ยคือคือต้องมองด้วยว่าตัวเองอ่ะเออเดินมากับใครแล้วอยู่กับใครคือตรงนั้นอ่ะก็คือมีพี่จับมือออยอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียด
อืม
เออเออเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ย
เอ อจบสวยละกันเออ อินเสิร์ตหน่อย
ไม่เรื่องจริงก็ฝากให้กำลังใจพวกหนูด้วยนะ
มาแต่จริงๆยังพูดในในใน